สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ช่องแม่พิมพ์เด้อค่ะ มื้อนี้เฮามาเฮ็ดเค้กอีกเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเค้กโอวัลตินเด้อค่ะ เฮ็ดเค้กโอวัลตินกินเนาะ อันนี้น้ำมันเด้อค่ะ น้ำมันถั่วเหลืองเด้อค่ะ ข้อยใส่ไว้แล้ว แป้งเค้กเด้อค่ะ แป้งเค้กถ้วยหนึ่งเด้อ ข้อยสิเอาผงโอวัลตินกับแป้งเค้กไอ้นั่นไปเลยค่ะ ใส่ไปเบิดโลด ร่อนไปนำกันเด้อค่ะ เห็นอยู่บ่พี่น้องคะ โอ้ย ข้อยเปิดพัดลมเด้อค่ะ ปลิวเบิดแล้วค่ะ เดี๋ยวขอปิดพัดลมก่อนค่ะพี่น้องค่ะ บ่ไหวค่ะ ปลิวเบิดละ เดี๋ยวข้อยเพิ่มแป้งเค้กไปอีกเกือบครึ่งแก้วเด้อค่ะพี่น้อง เกือบเต็มหั่นล่ะเนาะ ถ้าว่าไปนั่นก็ประมาณ 200 หั่นล่ะ พอดีข้อยเฮ็ดไข่สี่ลูกก่อนนะคะพี่น้อง ข้อยเฮ็ดหลายเนี่ย อันนี้เกลือเด้อค่ะ เกลือค่ะ ผงฟูเด้อค่ะ อันนี้เบกกิ้งโซดาเด้อค่ะพี่น้อง นี่เบกกิ้งโซดา เอา นมสดเด้อค่ะ มื้อนี้ข่อยใส่นมหมีเด้อค่ะ ข่อยขี้คร้านออกไปซื้อ ข่อยใส่นมหมี ข่อยใส่ไปโลดกระป๋องหนึ่งโลด พวกเจ้าเห็นบ่ค่ะ ข่อยบ่ถนัดเด้อข้างบนนะ เอา น้ำมันคว่ำ หอมหอมค่ะพี่น้อง เห็นอยู่ดอกเนาะ เอาหันมาหาข่อยแหน่ นี่ค่ะ ก็สิตอกไข่ใส่เด้อค่ะพี่น้อง โอ้ย ไข่หยดพี่น้องค่ะ ข่อยยังไม่ได้ใส่น้ำตาลเด้อค่ะ นี่ข่อยใส่กลิ่นวานิลาเด้อค่ะ ใส่สักสองฝา นี่ข่อยสิใส่น้ำตาลเด้อค่ะ ข่อยใส่ไปเบิดเลยนี่ ไผมักหวานส่ำใดก็เอาโลดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตามใจพวกเจ้าโลดความหวานน่ะ ฮ้อนพี่น้อง เดี๋ยวคนให้น้ำตาลละลายก่อนเด้อค่ะ ข้อยบ่ได้บดซะก่อนน้ำตาลนั่น ที่จริงก็ต้องบดก่อนเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ไปวอร์มเตาไว้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ไปเปิดเตาไว้ก่อน เดี๋ยวข้อยขอเวลาแป๊บนึงเด้อ ขอไปเปิดเตาไว้ก่อน ขอคนอีกสักหน่อยก่อนพี่น้อง ย่านมันอันนั้น ย่านมันน้ำตาลบ่ละลาย ได้แล้วค่ะพี่น้องคะ ล้นบ่จักนี่ โอ้ย มันสิล้นพิมพ์ข่อย ต้องติดพิมพ์ข่อยแน่หน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะมันล้นพิมพ์เสร็จแล้วข่อยลืมทาน้ำมันเด้อค่ะ เดี๋ยวเขาค่อยแซะเอาเนาะ เดี๋ยวเขาค่อยแซะเอาข่อยลืมพิมพ์ไอ้นั่นข่อยลืมทาน้ำมัน พี่น้องเอ้ย เอาไปอบกันเด้อค่ะ เค้กเขาก็ฟูขึ้นนะคะพี่น้อง ฟูขึ้นมาหลายอยู่ค่ะ ข่อยว่ามันยังบ่สุกดอก เดี๋ยวข่อยจิ้มเบิ่งกันเด้อ จิ้มเบิ่งกันค่ะพี่น้อง โอ้ย ยังบ่สุกอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ อบต่ออีก15 นาทีเนาะ ไฟ180 องศาเด้อค่ะพี่น้อง ไฟบนล่างนะคะ นี่ค่ะ เอาอบอีก15 นาที เค้กเขาก็เสร็จแล้วเนาะค่ะพี่น้องนี่ เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาสิแซะข้างๆก่อนเนาะ เพราะว่าข่อยก็ลืมทาน้ำมันเด้อค่ะ ที่ข่อยบอกพวกแก้วหั่นล่ะ เอาออกบ่ โอ้ออกอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ออกอยู่ ติดอยู่ ติดพิมพ์อยู่ค่ะ นี่ค่ะ สวยปะค่ะ นิ่มอยู่เด้อค่ะ แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บหอม หนาบ่งามปานใดเนาะเอาแซะออกแน่เนาะ นิ่มอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เด้อก็สิตัดให้เบิ่ง ฮ้อนอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เราต้องตั้งไว้ตะแกรงจังซี่เด้อให้มันเย็นก่อนเด้อ นี่ก็ตัดโชว์พวกเจ้าเบิ่งก่อน นี่ค่ะ เค้กโอวัลตินเฮาเด้อค่ะมื้อนี้ พวกเจ้าเฮ็ดง่ายๆ คือข่อยนี่ก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง แซ่บคือกันเด้อค่ะ อย่าว่าบ่แซ่บเด้อค่ะนี่ นุ่มเด้อค่ะ นี่ค่ะ นี่ ข่อยเฮ็ดง่ายๆ ให้พวกเจ้าเบิ่งแล้ว อันนี้เอาไปนึ่งก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง พวกเจ้าใส่ซึ้งแล้วดึงโลดก็ได้เด้อค่ะ นี่ ข่อยเฮ็ดสูตรแบบนึ่งก็ได้ อบก็ได้ นี่ข่อยไปอบเอาเด้อ นี่ พวกเจ้าโลดดิ นี่ นิ่มขนาดนี้ นี่ เบิ่งโลดนี่ ข่อยบ่ตั๋วดอก พี่ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ เห็น นี่บ่นี่ เอาละ ซีมเด้อ แซ่บพี่น้อง แซ่บ กินหลายเดี๋ยวสิอ้วนเด้อ ข่อยเขาเฮ็ดมาสองมื้อแล้วเด้อค่ะ ค่ะ นิ่มอีหลีเด้อค่ะนี่ เฮ็ดง่ายๆ คือข่อยนี่แหละเด้อค่ะ ลาก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ลาก่อนเด้อค่ะ สวัสดีสุผู้สุคนเด้อค่ะ